โอเคค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆยัง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะพาน้องพอสมาโยโย่แลนด์นะคะที่ ห้าง ซีคอนนะคะศรีนครินทร์วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูเลยว่า เขา ใช้จ่ายยังไงนะคะนี่ก็คือที่ช่องซื้อคูปองข้อมือแบบน้องพอสแบบนี้นะคะ นี่เลยก็เครื่องเล่นตามนี้เลยเนาะ เขาก็จะวัดอันดับแรกก็จะวัดส่วนสูงก่อนว่าว่าลูกเราอ่ะอยู่ส่วนสูงลำดับไหนนะคะแบบนี้ ค่ะ นี่เราก็มาวัดส่วนสูงเราก็จ่ายค่าตั๋วร้อยแปดสิบบาทนี่ถ้าเด็กเล็กๆอย่างเช่นเมื่อกี้ขีดสีแดงสีส้ม สีเหลืองสีเขียวของน้องพอเขาได้สีเขียวนะก็จะได้เครื่องเล่นยี่สิบสองเครื่องเล่นนะคะก็เหมาเหมาร้อยแปดสิบบาทก็เล่นไม่จำกัดรอบเนาะ นี่ถ้าสูงหน่อยก็นี่ยี่สิบสามเครื่องเล่นสูงสุดเลยก็จะได้เครื่องเล่นตามนี้เลยนะเราก็เดินไปเล่นได้ไม่จำกัดรอบเลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราก็พาน้องพลอยไปเล่นเดี๋ยวเพื่อนๆพาไปดูกันเลย let's go มากันเลยเครื่องเล่นแรกที่น้องพลอยเขาเจอนะคะเพื่อนๆก็ ม้าคาวบอย นี่เลยพอด <laughs> สนุกสนานควบม้าไปลูก มาแล้วอีกับกับอีกับกับ <laughs> สนุกเปล่าสนุกเปล่า สัมภาษณ์หน่อย โอเค ต่อไปเข้ามาเลยสโนว์แลนด์เมืองหิมะ โอ้ โอ้โห พอดพอดโยนบอลหน่อยโยนบอล อันนี้ก็เมืองหิมะนะคะหนูขึ้นบันไดลูกแล้วก็สไลด์ลงมานะ น่าเล่นมากๆเลยเพื่อนๆแต่ดูน้องพอสเขาไหลลงมากันนะคะ เร็วๆแม่รออยู่ อ่ะหนูนั่งข้างบน หนึ่งสองสามว้าว <laughs> เก่งสุดๆ <laughs> มาต่อเลยรถไฟ <laughs> ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ รถตะลุยเมืองมาแล้วโอ้โหรถดับเพลิง ว้าวเพื่อนๆก็เครื่องเล่นเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยที่ ซีคอนศรีนครินทร์โยโย่แลนด์ น้องพอที่เขาก็เหมาบัตรนะคะเหมาบัตรเล่นได้เกือบทุกเครื่องเล่นเลยตามระดับความสูงนะ ใช่นี่ของน้องพอสนะคะสีเขียวแถบสีเขียวก็คือเล่นได้เกือบทุกเครื่องเล่นเลยต่อเลยโรงเรียนสอนขับรถ โอ้โห ดูไฟเขียวด้วยนะ <laughs>
เขียวอยู่
ไฟเขียวไปได้ ขนมตื่นเลย เอ้ยมีเบรกด้วย อันน่า อันนี้แม่ก็ไม่ได้เข้าไปเล่นด้วยนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เล่นด้วยกับเด็กได้คนละร้อยยี่สิบเหมือนกันนะ แต่เป็นของเล่นเด็กน้อยแม่ก็เลยไม่ได้เข้าไปเล่นกับน้องพรนะ ให้เขาเล่นไปคนเดียวสนุกสนุกบ๊ายบาย เฮ้ยบอสกลัวเปล่าอุ้ยมาแล้วแรง เออน้ำกระจาย นี่นะคะต่อกันต่อเครื่องเล่น ปืนโค้ก ดูพ่อกับลูกมันช่วยกันเล็ง นี่นะ อันนี้ก็อยู่ใน อยู่ในตั๋วที่เขาจ่ายนะคะ ก็คือเล่นได้เลย เราก็มาดูกัน เออ เรือมังกรไปแล้วนะคะ หมุนแรงนะ ไม่ใช่เบานะ ไม่ได้ไม่เบานะ พอบ๊ายบาย นี่นะคะเรือมังกรนี่เขาก็เป็นแถบแบบนี้ ให้ น้องๆตามความสูงของน้องพลอยเขาตามความสูงเขาได้สีเขียว ก็ได้เครื่องเล่น บาย <laughs> มีน้ำด้วย <laughs> จะไม่ทันตั้งตัว ไปต่อเลยรถมหาสนุกนะคะ โอ้โห โน่น มาแล้วมาแล้ว ไปแล้วนะล่องแก่งไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มนะคะ นี่เลย เป็นแบบนี้เลยสวนสนุก น่ากลัวเปล่าน่ากลัวเปล่า <laughs> โอ้ น้ำจายเลยเหรอ เปียกตัวปะล่ะ มีน้องๆตามหลังมานะ โอ้โห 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 มีโยกนิดนึง อ่า ถึงที่จอดแล้ว สนุกมาก นี่นะคะ นี่ที่น้องพลอยเล่นเรือล่องแก่งนี่เขาก็จะมีบอกแนะนำว่าสีฟ้า สายสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีส้มก็คือเล่นได้นะ แต่เครื่องเล่นนี้จะผู้ปกครองเข้าเล่นไม่ได้นะ เห็นไหมส้มเหลืองผู้ปกครองเข้าด้วยไม่ได้ น้องๆก็ล่องเองเพราะว่าเป็นเรือลำเล็กนะคะ ไปแล้วนะคะ นี่โยโย่ยิมพอเขาก็มาต่อเลยนะคะ อ่านมาแล้วนะคะ ปอ ปีนหน้าผาไปสไลเดอร์เออ แม่ก็คอยเชียร์อยู่ข้างนอกนะคะ คอยมองไม่ให้คลาดสายตา อะไรครับลูก ปีนหน้าผาก็เขาให้เข้าไหมอ่ะ เข้าได้ไหมอ่ะ ก็เข้าตรงหญ้าสีเขียวนั่นไง สไลเดอร์ยังอ่ะ ดูรถไฟเหาะรถไฟโอ้โห ครับลูก แม่ก็คอยเป็นกำลังใจให้ลูกข้างนอกนะคะ ที่นั่นก็มีคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันธรรมดานะ นี่นะคะน้องบอลเขาก็ไปเล่นที่ต่อ ว่างบอลบอลสไลเดอร์ไปไหนแล้ว สนุกสนุกกันเลย นี่เขามาต่อไดโนเสาร์บินนะคะ น่าสนุกเนาะ โอ้โห เด็กน้อยชอบเลยชอบเลย เด็กน้อยชอบเลยครับ อันนี้พอเขาก็สี่ขวบครึ่งแล้วนะเพื่อนๆเขาก็เล่นเองได้แล้วนะ แต่ก็อยู่ในความดูแลนะคะ ไม่เป็นอันตรายเนาะ นี่ก็รวมในสายเครื่องเล่นที่เหมาเหมาแล้วนะ แถบสีเขียว สูงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบ โอ้ฝั่งนู้นก็มีหนุน อะไรหมุนหมุนอยู่ มีเยอะเลยเครื่องเล่นที่โยโย่แลนด์สีนักนักสีนครินทร์ซีคอนนะคะซีคอนศรีนครินทร์เนาะใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวกันได้นะสวนสนุกในร่ม <coughs> นี่ก็เครื่องเล่นนะคะสำหรับเด็กน้อยนี่เด็กน้อยน่ารักก็เข้ามาเล่นตรงนี้ได้ ไฟเบบีนะคะ น้องพอเขาก็อยากเข้ามาเล่น วิ่งหน้าตั้งเลยเล่นของเล่น นี่นะก็โซนเครื่องเล่นตรงนี้ ก็จะเพิ่มอีกสามเหรียญนะคะ ไม่รวมใน บัตร ของพอสไม่รวมในสายรัดข้อมือ เพิ่มอีกสามเหรียญก็หกสิบบาท ฟังดิ น่าสนุกมาก พอเขายังเล็กอยู่เลยยังไม่รวมในสายรัดข้อมือ โอ้ เครื่องเล่นเพียบเลย มันเล่นกับน้องพอสหยอดเหรียญ เหยียบคันเร่งให้จมไหม โอ้ ของพอสก็สีแดงนะ ของแม่สีเหลืองไปไหนแล้ว แม่ช้า พอสแรงกว่า <laughs> ไหนของพอสโอ้โห โอ้โห โอ้โห พอสแรงมาก <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ที่สวนสนุกโยโย่แลนด์ที่ห้าง ศรีนครินทร์ซีคอนศรีนครินทร์นะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ช่องน้องพอสด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาแล้วนะคะทุกคน หนึ่งสอง น้ำกระจายปะ อันนั้นอันนั้นมือเปียกน้ำมันอ่ะ